กีตาร์ทุกรุ่นสามารถทำเสียงให้เหมือน SRV ได้ไหมครับ ได้แต่ต้องโม หมายถึงว่าไอ้ทุกรุ่นหมายถึงว่าต้องเป็นคอดำนะ คือจะตัดคอดำอ่ะ คือ SRV มันจะเป็นเสียงแบบ fret ใหญ่ fret ใหญ่ แล้วก็เป็นเป็นเสียงหย่องซ้ายอ่าหย่องซ้ายก็จะบอกใครบอกไม่มีผลนี่ก็ไปดูไลฟ์ไม่รู้ทำยังไงแล้ววะไอ้เหี้ยมันก็ไปดูไลฟ์สิมันก็เสียงมันต่างไหมหรือว่ากูมโนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วจริงคืออะไรมันก็บอกหน่อยแล้วกันแต่ว่ามันมันรอมาเป็นแบบเนี้ยเออกูก็ไม่รู้แล้วแหละ แล้วจากนั้นเนี่ยพอ อ่า แล้วตัวแปรสำคัญนะมันอยู่ที่วงจร เพราะว่าวงจร คือผมก็พูดไปหลายทีแล้วก็พูดอีกทีก็คือปิกอัพเนี่ยปิกอัพเนี่ยมันไม่อยู่ว่ามันพันกี่ K นะ มันอยู่ที่ว่าแม่เหล็กมันมันชาร์จว่าแบบไหน คือผมคือผมไม่ได้มีความรู้มาวัดเวิร์ดหาเหวเลยนะ แต่ผมลองเยอะๆนั่นเอง ผมลองตั้งแต่กากากากกากสัตว์ร้อยกว่าบาท ยันแบบแพงๆเป็นหมื่นแอบบี้อะไรเงี้ย ที่ผมสังเกตได้ก็คือ อ่า มันเหมือนแม่เหล็กอ่ะ มันดึงมันดึงสายได้แรงกว่า มันดูดมันดูดเสียงจากสายได้แรงกว่า พอมันดูดเสียงจากสายได้แรงกว่า เป็นไงรู้ไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเสียงแบบเนี้ย มันเหมือนผมเอาใกล้ใกล้ไมค์ สิ่งที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ มันก็จะทุ้ม ทุ้มนุ่ม มัวมัวแต่ชัดเจน เวลาผมพูดค่อยๆ ทุกคนก็ยังได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไร คุณจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าผมพูดอะไร เพราะว่าคำพูดผม <laughs> เหนื่อยคำพูดผมเนี่ย มันไม่ชัด แต่ถ้าผมผ่างออกมา สวัสดีครับโล what's up man รู้หมดเลยว่าคำพูดว่าอะไร แต่ว่าผมต้องเปล่งแรง แล้วทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ย ที่ไอ้ที่ผมเปล่งคำไปเนี่ย มันจะมีคำแต่ละคำมันมันจะคมชัดหมด แต่ผมต้องเหนื่อย ฉะนั้นปิกอัพเหมือนกันเลย ถ้าปิกอัพที่มันกากากกากากไปถึงว่า อ่า แม่เหล็กไม่แรงเนี่ย ที่มันชาร์จแม่เหล็กมาไม่แรงอ่ะ มันจะรับเสียงได้ไม่ดี มันก็จะเหมือนผมห่างมาอย่างนี้ มันก็จะมีบางคนบอกว่าทำไมก็เอาไม่เอาปิกอัพดีๆ แล้วก็ไขให้ลงที่สุด มันก็ยังไม่ได้เหมือนกัน มันยังสู้ปิกอัพที่ที่บนปกติไม่ได้ ฉะนั้นพอปิกอัพที่มันเป็นมันมันไกลปุ๊บเนี่ยมันรับเสียงหมดเห็นนะ มันมีเสียงรถวิ่ง มีเสียงอะไรหมด ฉะนั้นมันรับหมด มันรับเสียงอะไหล่ทั้งหมดของกีตาร์ รับเสียง fret ที่ใหญ่ของแบบสตีวีเรย์วอนใช่ไหมคอที่แคบ คอต้องแคบ แคบเพราะอะไร แคบเพราะเบนแล้วมันคือไปดูในไลฟ์แบบผมวัดให้เลยว่าแบบเนี่ย ผมเหลาขึ้นมาแล้วจะต้องเบนแค่ไหนถึงจะได้เสียงโน้ตมันจะโหมันมันเยอะแยะ ถ้าใครเพิ่งมาเพิ่งมาดูตอนนี้ไปไปไปดูในในไล่ดูในไลฟ์แบบโหแบบล้ำค่ามาก มันเป็นอะไรที่แบบล้ำค่าแล้วไม่มีใครทำให้ดู ผมก็ไม่รู้จะทำไง มันอาจจะผมล้ำค่าอยู่คนเดียวมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโหมันคืออะไรไม่มีใครไม่ใครทำให้อะไรดูแม้กระทั่งเรื่องสิ่งที่ผมที่ผมแนะนำหรือสอนไปในในเนี่ยมันโหเรื่องมุม pick ดีดอะไรเงี้ยไม่มีใครพูดถึงเลยแม้กระทั่งจะฝรั่งดาวอังคารเอเลี่ยนเลยไม่เคยมีใครพูดถึงอ่ะนั่นแหละมันมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณโมแล้วเนี่ยชุดเช็คปิกอัพเนี่ยมันสำคัญจริง มันโมแล้วไม่เห็นภาพคือเปลี่ยนไปมันไม่มันไม่ค่อยชัดหรอกเพราะว่าปิกอัพเนี่ยมันรับมันรับสัญญาณแรงเกินไปแม่เหล็กมันรับแรงเกินไป เป็นลักษณะนั้นฉะนั้นทำให้เวลาเราดีดมุมซ้ายมุมขวาอะไรมันมันจะไม่มีรายละเอียดพวกนี้
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ